ทำสครับหน้าใสสูตรธรรมชาติกันทุกคน โดยเฉพาะคนมีปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำมีปัญหาริ้วรอยแห่งวัยมีปัญหาสิวสิวสิวทำให้หน้าคล้ำมาเข้าสู่วิธีการทำกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราได้จากน้ำผึ้งและผงห้าสมุนไพรหน้าใสไร้สิวฝ้าธนาคามหาดเปลือกมังคุดดินสอพองใบบัวบก เมื่อได้วัตถุดิบทั้งหมดแล้วเราก็นำมาผสมลงในถ้วย ใช้ผงทั้งห้ารายการนี้หนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำผึ้งอีกหนึ่งช้อนโต๊ะใหญ่ๆ ใส่ลงไปแล้วคนให้เข้ากัน สมุนไพรทั้งห้ารายการไม่ว่าจะเป็นธนาคามหาดเปลือกมังคุดดินสอพองใบบัวบก จะช่วยทำให้ปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำหายไปสูตรนี้ยังช่วยลดริ้วรอยใต้ดวงตาและยกกระชับใบหน้าทำให้ใบหน้าเต่งตึงมีปัญหาสิวเซียนสิวหัวใหญ่แนะนำสำหรับสูตรนี้ ยิ่งโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาสิวอุดตัน หลังจากที่พอกทั่วแล้วเราก็ทำการนวดให้ทั่วใบหน้าประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เพื่อยกกระชับใบหน้าการนวดจะช่วยทำให้ใบหน้านุ่มเนียนหมดปัญหาสิวและปัญหาริ้วรอยที่มีช่วยผลัดเซลล์ผิวใหม่หลังล้างหน้า จะเห็นเลยว่าหน้าเราเรียบเนียนและนุ่มตั้งแต่ครั้งแรก และสำหรับคนที่มองหาสมุนไพรและชอบสมุนไพรสูตรนี้หาไม่ได้จริงๆ ทักมาทางเพจได้นะคะ กับโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในส่วนของวิตซีฝากไปด้วยค่ะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษพิเศษยังมีให้อยู่นะ ใครที่ชอบอย่าลืมแชร์